สวัสดีครับ พบกับรายการคอนนิจิวะ YouTube นะครับ รายการที่จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆของประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ ภาษาญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ อักษรภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ อักษรภาษาญี่ปุ่นนะครับ อะ อิ อุ เอะ โอนะครับผมแถวแรกเลยนะครับ ตัวอักษร5ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นสระไปในตัวด้วยนะครับ ส่วน การเขียนยังไงเดี๋ยวผมมาแนะนำการเขียนอีกทีหนึ่ง นะฮะแล้วก็ลงล่างมา2 3อย่างนี้นะครับก็อ่านว่าอะ ครับส่วนตัวที่2อินะฮะ มี2จังหวะมี1แล้วก็2อันนี้อ่านว่าอิ ก็ตัวต่อไป อุนะครับ1 2อุนะครับ ก็เอะ เอะลากลงมา1 2ก็เอะนะครับ ตัวสุดท้าย อ่านว่าโอ1 2 3นี่ครับ ก็ได้เป็นอะอีอุเอะโอนะครับพยัญชนะ แถวแรกนะครับออกเสียงแบบนี้นะฮะยกตัวอย่างคำศัพท์ที่ใช้กับพยัญชนะ5ตัวนี้นะครับตัวแรกเลยนะครับอะ อะ ปึ๊บ นี่นะฮะ ก็ไปรวมกับพยัญชนะตัวอื่น ตัวนี้นะฮะ ก็เป็นอาเมะแปลว่าฝนนะครับผม อาเมะนะฮะ ส่วนตัวต่อไป อีนะครับ อี นุนะครับผม ตัวนี้ ใช้กับ อักษรตัวที่2นะครับอีแล้วก็รวมกับตัวนี้ตัวนี้ออกเสียงว่านุอินุแปลว่าสุนัข
วาดภาพหมาด้วยครับ
หายากเลยนะฮะ นี่ครับ อินุแปลว่าหมานะครับไม่ใช่หนูนะครับ ไม่ได้แบบ
อันนั้นหมาใช่ไหมครับ
หมา ตัวพยัญชนะที่3นะครับผม อุครับ อุ ก็ผมมารวม พยัญชนะอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะมีความหมายเพิ่มขึ้นมา อุ จิ อุจิ เสียงว่าอุจินะครับแปลว่าบ้านนะครับผม บ้าน นี่ครับอุจิ อุจิเอะไคเอริมัสนะฮะยกตัวอย่างคำศัพท์ แปลว่ากลับบ้านนะครับไคเอริมัสก็พยัญชนะตัวที่4นะครับเอะ ตัวนี้คือถ้าไม่รวมกับพยัญชนะตัวอื่นนะครับ ก็จะมีความหมายในตัวแปลว่ารูปภาพนะครับ ออกเสียงว่าเอะแปลว่า
วาดภาพให้ดูหน่อยครับ
รูปภาพวาดภาพนะฮะ นี่ครับรูปภาพ ก็มี ดอกไม้แจกัน วันนี้ครับ เอะ เอ โอ คาคิมัสนี่ผมยกประโยคขึ้นมานะเอโอคาคิมัสแปลว่าวาดภาพนะครับผม ของแถวแรกก็คือโอ โอนะครับ ผมก็จะมารวมกับพยัญชนะอีก2ตัว โอโต โกโอโตโกะนะครับแปลว่าผู้ชาย นี่พยัญชนะตัวนี้ฮะ
วาดภาพผู้ชายหน่อยครับ
โอโตโกะผู้ชายนะครับ ง่ายมากเลยครับผู้ชาย นี่คือคนแล้วก็ผู้ชายก็มีผมก็เป็นผู้ชายครับผม
อ๋อนี่ อ๋อนี่ผู้ชายใช่ไหมฮะ
ประมาณนี้ ผู้ชายครับผมถ้าผู้หญิงนะ
อ๋อ
ผู้หญิงก็ผมยาวแค่นั้นเองไม่เห็นยากเลย
อ๋อโอโตโกะใช่ไหมครับถ้าผู้หญิงนี่อะไร
ครับ ก็ยังใช้โอเหมือนเดิมนะครับผู้หญิง โอนี่ครับแล้วก็ใส่ ตัวอึ้นเข้าไป อน อนนะนะครับก็เป็นแปลว่าผู้หญิง นี่ เมื่อกี้ครับก็มีลักษณะเหมือนกันแต่ว่ามีผม ยาวหน่อย เป็นผู้หญิงนะครับ
จบหรือยังครับ
จบก็ได้ครับ
ครับพอครับอิโจเดส
以上です。終わります。